ครับ สวัสดีครับ คลิปที่นะครับเบื้องต้นนี้เราได้เห็นกันไปนะครับ คือคลิปเสียงของเพลง intro ของเพลงเรื่องขี้หมานะครับ วันนี้ครูตั๋วจะมานะครับ แนะนำนะครับการฝึกโซโล่เล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อเป็นเงื่อนไขให้เราไปต่อยอดในการฝึกเพลงจริงหรือว่าแกะเพลงจริงนะครับคีย์นี้อยู่ในคีย์ A minor นะ ของเพลงเรื่องขี้หมานะครับ ทีนี้นะครับเขาโซโล่ตัวนี้นะครับโน้ตในคอร์ดนะ เป็น เกล็ดเล็กเกล็ดน้อยของ pentatonic minor นะครับ สาย4นะครับ แล้วก็สาย2คู่กัน แล้วก็สไลด์สาย3มาช่อง7ไปหาช่อง9อย่างนี้นะ ต่อไปเล่นที่1ซ่อนหลังที่เดิม ต่อไปนะครับ ที่เดิมนะครับ เหมือนเดิม ต่อไป สไลด์นะครับหรือว่า นี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ จะสไลด์ อย่างนี้ก็ได้แล้วแต่ท่านถนัดเนาะ ทีนี้นะครับ เวลาฝึกนะครับค่อยช้าๆก่อนนะครับ อาจจะเล่นเป็นทีละคอร์ดก่อนก็ได้นะอาจจะใส่เสียงแตกหรือไม่ใส่ก็ได้นะครับครูตั๋วจะเพิ่มอรรถรสให้หน่อย จะเล่นแบบนี้ก็ได้นะ มันมี2แบบนะครูตั๋วเล่นเมื่อกี้ แล้วก็สไลด์อย่างนี้ก็ได้นะครับ เช่น อย่างนี้ก็ได้นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ มันก็จะเล่น2รอบนะ แล้วก็ลองจบไปนะครับ ประมาณนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ EP นี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่เพลงหน้าครับ